สวัสดีครับ แรงงานไทยในไต้หวันครับ
เมืองเซียนเซียนน้ำซ้วยเซียนน้ำเซียนเซียนน้ำซ้วย
วันนี้วันหยุดครับ ฝากช่องหนุ่มอ้วนพาทัวร์ด้วยนะครับกำลังจะหว่านแหเอาปลาช่อนครับผม
บ่ถึงเพื่อนบ่ถึงบ่แตกกันดึกใจแหมันแหหน่อยย่างไปตัวย่างไปย่างไปย่างไป
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
โอ้ยเอาไปเพื่อนจับไป
วันหยุดครับ
แกปัญญาละได้เลยเห็น พอดีพอดีพอดีทำไมพอแล้ว
โอ้ย
ประมาณกันละ
งุ่ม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 อย่าประมาทมวยเพื่อน
งุ้มงุ้ม บ่งุ้มบ่ได้ปะก็
อย่าเป่าลงท้องไทยอย่าเป่าลง ไปเบิ้งแล้วครับ
ไม่ออกบ่ได้ออกบ่ได้เฮ้ย ไปแล้วนะ ถึงแล้วนะ
โอ้ ขานี่ไหม
เนี่ยเขาเสียกันนะ
บ่ได้บ่เป็นบ่ได้
เฮ้ยบ่เอ๋เอาเมีย มันมาไผนี่เพื่อนปากคอถึงนี่น่ะ ไผนี่น่ะ
มึงเอาเสือลงไปเปียกยังไหนตู่เลยวะ ทำแม่เอ้ย
เฮ้ยบ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง
ว่าเขายังได้ดูนี่
โอ้มาฐานเป็นประตูก็คือกันแล้ววะ
ตากไว้เพื่อนตากไว้มันถึกน้ำหน่อยนึงเลย
เงินเลย แรงงานไทยในไต้หวันครับ วันหยุดครับผม
เรียบร้อย
ปลานิ่น
<laughs> อุ้ยหินเลย
โอ้ยน้ำมันบอดนี่นี่มาท้องไทยนอนน้ำมันเป็นโอ้ยเป็นตะกินนั่นปลาเนี่ย
บ่แม่นนะ
พวนพวนพวน
คือว่าเดิน
หิน
ต่ำแห้งเนี่ยมันยิ่ง
นี่ก็หิน
บรรยากาศครับ แรงงานไทยในไต้หวันวันนี้วันหยุดนะครับผม ฝากกดติดตามช่องหนุ่มอ้วนพาทัวร์ด้วยครับ
งั้นเขาว่าในสนามมันหนีแล้ว
นี่ครับ <laughs>
มึงอยากจะไปลงมือได้เพื่อน
เบย ขนาดทงลงก็ได้แต่ปลานิลแหละ
ว่าเขาจะเอาบ้านมันเลย
เอามาเบิ้งนั่นได้จักตัวพุ่นเต็มแห
เอามาฐาน
เขาบอกมีแนวมาขังเนาะเอ้ยสอบว่าเพื่อน
กระสอบนี่เด้มาบ้านก็ใส่กระสอบ
เทขยะออกก่อนเพื่อน เออถ้าท่านพัดพัดพัด เทไม่ออก
บ่ต้องบ่ต้อง
เออเอาสอบมัน
แต่ว่า
อันนั้นละ
เอาสอบนั้นละได้เทออกแล้ว
เทแล้วนะ
จังเก็บไม่ขยะบลายดอก
ผู้ให้ตึกป่าไปถึงย้อนนี่ต้น
ใช่ก็สั่งท้องเพื่อน
งอปลายังเอิ้นมาได้บ่
สาวเดียววะ
จักโตเด้อนะ
ผมก็ได้ตัวนี้วะ ที่ผมว่ามันไม่ได้ตัวใหญ่ปานนี้วะ บ่ปลาพวกเขาอยู่ในปลาพวก
ฝากติดตามช่อง YouTube หน่อยนะครับผม
อย่าง ตัวนี้นะออกให้จะออกได้ไหม
ออกก็ได้เขาตายตัวกัน
ออกได้ตัดออกไหม
ได้ เรื่องที่ได้ ใส่กันหลอด
อ๋อนี่เขาทักมาเอาออกไม่ได้ดอกเขาทัก นี่ครับโยน หวานทีเดียวครับเรามาดูกัน นี่คือใส่ไงของไอ้ทงเมื่อวานอีก
โอ้อย่างแซ่บเบิ่กันนี่เลยครับ
เกลือบ่ได้เอามา
โอ้ไอ้เสียมันเป็นกระสอบคุณทำ
โอ้ยซื้อมาหมด พ่อซื้อมาหมดแล้ว
วะ
ไอ้เสียมันเป็นกระสอบคุณเกลือที่กินบันได
เสื้อตัวน้อยนี่เอาบ่เอา
ทีมรถ
เอาทีมแล้วกันเลือกเอาตัวนี้ตุ้มตัวใหญ่
โอ้ดึกลงไปเดี๋ยวกับวานเจอมันอีก
ว่าเป็นหยังกับมันเน่า
นี่ตัวใหญ่สิละอู้ย
นี่
เน่าเนี่ย เห็นบ่เน่าเยอะเห็นบ่เหม็นเขาซื้อเวลาเขามามันเหม็นเสีย
เอามือเดียวคืนเดียวนึงนี่นะ
เนี่ย
ว่าปลาโน่นเป็นปลาที่บ้านคือจังอยู่บ้านเฮาเด้
เนื้อมันบ่ได้แน่นเนาะ
เนื้อบ่ได้นั่น
เนื้อมันเละๆ ปล่อยโลดตัวซ้ำนี่ เอาใส่กระสอบไว้ก็ได้เดี๋ยวข่อยโทรบอกมันมาเอาปลา บ่ได้มันสิได้บ่ต้องวัน เอาตัวน้อยให้มัน
ผู้ใด
อ้ายข่อยไหม
บอกเอาไว้นี่แหละไม่อยากนี่แหละ
เอาใส่ไปเลยหามันใส่ไปเลยก่อนเราต้องเลือกออกบ่ตายง่ายๆดอก
เขาใส่ถุงปุ๋ยไปบ่ตายไง บอกเขาจะให้ปล่อยไง
ดีว่าปล่อยไปปั๊บไปว่านเจอมันอีก
เอ๊ะ โอ้
นะครับแรงงานไทยในไต้หวันครับ
กูจะเอาเสือกไปจังไดเนาะจังสิบ่
นี่อีกตัวนึง
เสือกของเอวกูเนาะ
ทีเดียวครับผม
บ่แผ่นว่ากูมันจอบปากคอเขานะ
อ๋อจิบันผมก่อน
นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ
ช็อตเด็ดครับช็อตเด็ด พวดนะโอ้
เรามาดูกัน
เอ้ยหมอนี่มากว่ะ
พูดนะใส่เครื่องโลพุ่นเนี่ยนะ
เครื่องโลพุ่นแล้วครับ
แรงงานไทยในไต้หวันครับ ใส่นี่จัก10 ตัวเนาะ
เออพอดีอีทำท่านใจเหลือ10 ตัว
เอาขึ้นมาเลยท้องใช่มั้ย
เออตัวนี้ไปย่างเลยเอาขึ้นไปเลย โอ้ยกูอยากตกน้ำเด้
บีบหัวมัน บีบหัวมัน
กูสิ ไม่ได้ฟาดหัวเลย
ตายแล้วตายแล้ว
ปล่อยวางลงวางลง หยิบ
ย่างเลยตัวนี้
ตายแล้วว่าสันดินเรื่องนี้
ตายเลย นี่แหละครับพี่น้อง
มันก็ได้รู้นี่มันอะไรมันไม่มีเนื้อกระจิกตัวใหญ่อยู่
ใส่กำลังสวยครับ
ล้วนล้วน เอาเขาใส่ถุงไว้ก่อนแม่ต้องไปปล่อยที่หลังมันบ่ตาย
แรงงานไทยในไต้หวันครับ
ว่าตัวมันกำลังงาม ตัวน้อยๆมันบ่
วันหยุดบ่ได้เฮ็ดงานครับผม กระติบเขามาพร้อมครับมื้อนี้ เอา สวย
เงียบตีนเงียบตีน
ความมันอีหลี ความลูกคอกเลยนะ ดึกแหปลาลูกคอกครับผม แรงงานไทยในไต้หวันในวันหยุดครับผม
มันนะไพ่อยู่นะไพ่อยู่นะไพ่อยู่นะ
นี่ครับได้ขึ้นมาแล้วครับ บรรยากาศวันหยุดครับผม อยู่เมืองนอกแต่ใส่ชีวิตป่านอยู่เมืองไทยพุ่นแหละครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ปลายังนู่นได้ ตัวใหญ่ปะ
โอ้แม่งเอ้ยขนาดฟันคอกมัน
มันตื่นแล้วเพื่อนแม่มันลงเลิกแล้ว
เออแม่มีแล้วว่าแต่เขากับซีเบสเอาแม่มี แต่ว่าถ้ามันมีนี่มันต้องถึงเราจะได้มันคำปะเนี่ยต้องถึงอยู่
โอ้ยเขากวดน้ำดูมันลงเลิกแล้ว
โอ้ผมต่ำแล้วครับดัง
มันแลนอยู่มันแลนอยู่
ได้อยู่บ่ เอาแล้ว
แม่งเล่นมันปกคอแม่ง
เอาแล้ว
เนี่ย
ปลาคอบ่
กูเดิน
ไป
โอ้ยปลานิล
ฝีมือแท้วะ
ใส่ใกล้กันเลยวะ ฝุ่นแล้ว
มันปากคอเว้ย
ยิ้มเขาดังวะเพื่อน
เอา ย่างมาที่ล่ะสิโยนได้ยังไง
ใช้สอบใช้สอบ
ปลาเขาเฮาดังมาสิ
ร้อยเอาแม่ท่องไส้ มันยางยากร้อยเอาแม่เพื่อนเออ
เนาะเปียกกับเปียกมันตัวรวดดิ
เปียกไม่หรอก
มีแต่ใส่นี่เด้อครับพี่น้อง
ซุ่มนี่ในสอบเทศที่แม่ ครับตัวใหญ่
แม่อีหลีดิ
เป็นไงใส่งามบ่
เอาไว้ก่อนเอาไว้
เอาไว้ก่อนบักคักกันกันบูดกันบูด
ใส่เกือบครึ่งโลพุ่นเด
ตาบ้อดดิ
บ้าบ่เขาบีบไปเนาะ
บ่
บีบไปถ้ามันบีบมันก็เด่นหนีได้ไหม
เอาขึ้นมาไปย่าง
อย่างแล้ว
นี่แม่
ไอ้ขึ้นมาไอ้ได้กินเลย
เสาน้อยๆนี่แม่
บรรยากาศครับบรรยากาศไต้หวัน
โอ้ยว่าปกคอแม่งเลย ต่ำกูแม่ต่ำขากู
มาเยอะตัว
มันมาถือกันนั่นเว้ย มาถือหัวนั่นว่า
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ปลาโตวังหันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง กีครับกีเผาเกลือเลย
ลงให้ก็ได้
เผาเกลือเลยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
เดี๋ยว
นี่ครับ
ว่าตัวนั้น
อ้ายสองคนลงไปตึกแหละ
เจ้าของวันไปที่เขาว่า
แรงงานไทยในไต้หวันในวันหยุดครับ ว่านให้แตกเลยทง เบิ้งครับเบิ้ง เขาเป็นไฟเสบียงครับจัดเตรียมอาหารครับผม นี่ครับ ปลาเขาเผาไก่สุกแล้วครับมีแต่ไส้นี่ทั้งนั้นครับผม บึ๊บ อย่างมาตัวถ่ายวิดีโออยู่
เกี่ยวเกี่ยววะเนี่ย
นะครับแรงงานไทยในไต้หวันครับมาเบิ่งปลาตัวนี้ครับ เอากระมังมาใส่ปลาปะ กระมังหน่อยเขาไหม
กระมังไอ้เดี๋ยวไอ้เซฟไป
สีแดงเออ
เอามาแล้ว ก็ไปเอาเนาะ
มีไงอีหลี
เขาไปเอา
ไก่สิดอกทุ่งไง
ไม่เขาพอมาหน่อยเนาะ
อ๋อ
โอ้
ไหลลงเข้ากัน
แต่งานไทยในไต้หวันวันหยุดครับผม
มึงไงเนี่ยเขามาจะมาโซ่ตัวละ
ใส่เพื่อน
มาโซ่ตัว
ใส่เราได้ไง
ซ้ำๆอีกละ
ใส่
โอ้ตัวไอ้ทุ่งถือมากับตัวใหญ่
ว่ามาจะมาโซ่ตัวนี่มึงไงนี่ไอ้เอ มือเลยเอมาช่วย
ปล่อยปลาเสย
นั่นน่ะเท่าน่ะ
โอ้ย
บ่ พุ่นสองตัวพุ่นเนี่ยนะ โอ้ยมันมีเผาอยู่
ไปไหนวะเนี่ยขาดเอาขาดเอาขาดเอา
แต่ครับเดี๋ยวเราไปถาเบิงตอนคัดปลาเลยเดี๋ยวสิขึ้นมาพักกินข้าวกันก่อนครับแรงงานไทยในไต้หวันในวันหยุดครับ เดี๋ยวเรามาถาเบิงตอนคัดปลาอีกเที่ยนึงเลยครับ
แต่ว่า
นี่ครับแรงงานไทยในไต้หวัน
หออาหารหออือนี่มีแต่ว่าหอสระอีเนี่ยบ่มีเด้
วันหยุดนะครับ หลังจากหว่านแหขึ้นมาแล้ว
ป่วยเว้า หออี
หัวเขาสีนั่น
ไปสิเสียงอยู่ หออือหออาหาหออือหออี แต่หออีหีเนี่ยบ่มีนะ
เผาปลาครับปลาเผา
ไปสิเสียงไว้บ่สิเว้านะผมต้องเสียง หัวเราะ ครูครับแล้วหออีหีไปไหนครับไม่มีเหรอครับ ไม่มีไม่มีครับไปใช้กันผมว่า
สุกแล้วครับผมเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นจานนะครับ
หอหำนี่นะเพื่อน เอาเสียงให้
เรียบร้อยไอ้เอาจับจานไอ้
ป่ามันนะป่ามันนะ
ครับเรียบร้อยครับ
ผู้ย่างกับแจม
เกือบเลยน้อง
ค้นหากับแจม
ผมว่าตายดิเฮ้ย
เที่ยที่มันยัง
เศร้าบ่ท่านลงน้ำได้เลยนะเกือบแล้ว
เอาซิม ผ่านบ่ไอ้ทง
ไอ้สีกันนะหอดหอด
พาใส่เลยเพื่อนพาเลย
ใส่ตะไคร้พร้อมด้วยตัวนี้
อันนี้เขาเรียกปลานิล
นะครับแรงงานไทยในไต้หวันในวันหยุดครับผม
มอนอกเขาเรียกปลานิลอบสมุนไพรเห็นปะเห็นปะ
<laughs>
อันนี้เขาเรียกปลานิลอบสมุนไพร มันเป็นสายเขียวดิ
ปั่นซื้อกินพุ่นละครับพี่น้องเอ้ย
เออต้องกินไก่ก่อนเพราะป่าหัวจะสุกครับลูกพี่
จับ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 
<laughs>
เอาเดี๋ยวมาด่านด้วยกันเด้อ
ไล่สดบ่เนี่ย
ครับบออันนี้เอาไปเฮ็ดช่อง YouTube
อ๋อเอามีส่ง YouTube อยู่เลยเนี่ย
ครับผม
โหลครับ
แน่นอนเลยวะ
มาแม่น้องมาแม่
คืออยู่คืออยู่
มีกระติบเข่านะครับ
โอ้ยใครเครียดอยู่แล้วเนาะ
แก้วก็มีปลาก็มี หลังจากหามาโดน
ก็ได้กินอยู่
พี่แม่เบิ่งแน่ย่างปลาพุ่นน่ะ
อันนี้กับของแก่ได้พี่น้องเด้อ
นี่ครับของแก่ก็มี
สดๆฮ้อนๆพุ่นน่ะ
ไต้หวันก็กินซ้ำนี่ละ
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
<laughs> บ่คือญี่ปุ่นเกาหลีดอกเด้ นะครับบรรยากาศไต้หวัน
อยู่ไสกะยาเท่ากับบ่ทิมชีวิตวิถีชาวบ้านบ้านเฮาดอกน้องเอ้ย
เล็ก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 
นี่ครับ บรรยากาศ
ถ้าไม่ทำ
อันนี้เนื้อหวานเนื้อหวาน
วันหยุดครับ
มาหาแล้วนะฮะ
วันหยุดไต้หวัน
แต่ของนางก็เดี๋ยวแห้งเลย
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องนุ่มอ้วนพาทัวร์นะครับ
อันนอนห้องไห้อยู่ผู้เดียวอยู่นั่นนอนห้องไห้อยู่ผู้เดียวอยู่นั่น
อันนี้แห้งร้ายแล้วบัดนี้
สวัสดีครับ